แต่วันนี้ฮันน่าจางสงสัยเขาไม่รักแล้ว สวยมาก ดูดิสวยแบบสวยมากทุกคนสวยโคตรจะสวยอ่ะ
This is all gold.
อ๋อ
It was all gold.
It was now it's gold or not?
Yeah, now it's not gold. It's just paint because they take.
จริงๆแล้วอ่ะกษัตริย์อ่ะเขาตั้งใจจะสร้างทัชมาฮาลเป็นแบบ Black ทัชมาฮาลทัชมาฮาลสีดำตรงข้ามกับทัชมาฮาลตรงนี้ Hi ทุกคน ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงทัชมาฮาลแล้วทุกคน แต่ว่าเรานั่งรถเพราะว่าถ้าเกิดเดินมาประมาณ 10 นาทีก็เดินได้ แต่ว่ามันนั่งรถดีกว่า ก็มันจะเป็น feel แบบคล้ายๆสวนสาธารณะเลย แต่ว่าเรียวฟังก็เรียกไม่ถูกมันคืออะไร นี่เราให้ดู วันนี้นะคะ outfit เดี๋ยวเราจะไปถ่าย outfit ให้ดูอีกทีข้างใน ก็แบบสวยมาก อันนี้เป็นเสื้อที่เราสั่งตัดจำได้ไหมที่แบบตัดจาก Commercial Street อะอยู่นะ
เออใช่อุ้ยสวยมาก
โอ้ ยสวยมากคุณนะ แล้ววันนี้เราเป็นธีมคนไทยที่แบบว่าใส่ชุดแบบ traditional อะไรอย่างนี้ คือแบบ <laughs> สวยมาก แล้วลมเย็นมาก อากาศดีเวอร์ดูดิ โอ้ มา outfit นะคะวันนี้อยู่นะ โอ้ อมอิ๋ม outfit
Fit check fit check
แค่นั้นแหละ
จริงวันนี้แบบของเนื้อฟางมีที่ติดตรงหัวด้วยนะคะ
ใช่ตรงนี้
ของศาสนาฮินดู
ถูกแล้วก็มีอะไรเต็มไปหมดเลย
ไอซีรีส์เต็มไปหมด
แต่ว่าจริงๆอ่ะ อันเนี้ยเขาให้เยอะมากแต่ว่าใส่มาแค่นี้ เพราะว่ากลัวกระเป๋าเต็ม
แต่ว่ากระเป๋ามี15 โล
15 โลแล้วมีแค่นี้แต่กลัวเต็ม ไม่งั้นมันก็จะใส่มาตรงนี้แบบเยอะๆ จะสวยมาก
แต่นี้แบบน่ารักมากอ่ะ
แต่วันนี้ฮันน่าจางสงสัยเขาไม่รักแล้ว
เอ้ย
เพราะว่าอะไรอุ่มอิ่มลองบอกดีที่อุ่มอิ่มเล่าให้ฟังเมื่อวานเรื่องฮันน่า
ไม่เพราะว่าเพื่อนบอกว่าถ้าสมมติว่าเรา paint เฮนน่าแล้วแบบมันขึ้นแบบว่าไม่เข้มมากอ่ะแสดงว่าแฟนเราไม่ได้รักเรามากขนาดนั้น
วายแต่อันนี้ของเธอ
แต่อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ เข้มปะวะอย่าไปเชื่อ
เกลเนี่ย อุ้ยไอเลย แต่นี้เข้มนะแสดงว่าแฟนรักมาก เออหล่อสะอาดอาบน้ำตลอดเวลาแฟนใครเนี่ยดูนี่ นี่ก็ถือว่าก็เข้มแหละ
อันเข้มแต่ว่ามันแค่สีคนละเฟดเธอของฉันมันเป็นสีของธรรมชาติ
จริงจังเวอร์เนาะตอนเนี้ย อันนี้เราผ่านจุดตรวจมาแล้วค่ะทุกคน มันก็กำลังจะเดินเข้าไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นทางเข้านะทุกคน อุ้ยตื่นเต้นนะไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้มาทัชมาฮาล โอ้ยดีใจเวอร์โอ้โห แดดฉ่ำมาก โอ้ยคุณนะ แดดฉ่ำสุดคือ ขณะนี้เป็นเวลา7 โมงเช้าทุกคนคือ เรามาเช้าเพราะว่า1การมาถ่ายแสงแบบเช้าๆมันสวยกว่าแบบมาตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็2คนไม่เยอะเท่าแบบตอนอื่นอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตอนนี้เยอะไหมก็แอบเยอะอยู่นะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นโอ้ยสวยเนาะดูสิวันนี้ดูเป็นเต้าหู้อ่ะดูเป็นคนดีอ่ะปกติเป็นนางร้ายหมายถึงว่าหน้าตา
หน้าตา
ไม่ใช่นิสัยปกติดูเป็นคนร้ายๆแต่วันนี้เป็นคนดีเนาะดูเป็นคนดีเปล่าพี่มีบอกเป็นคนดีทุกวันค่ะ
แค่หน้าตาหลายเฉย
<laughs> อันนี้คือรอบๆนะคะทุกคน โอ้สวยมากแต่ว่าพี่มิวสวยกว่า ว้ายพี่มิวบอกเอากี่บาทลูก
10 รูปี
10 รูปีไม่น่าชมไม่เสียเวลาอ้าว
ทัชมาฮาลหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหรือที่หลายๆคนรู้จักกันว่าเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรัก ทัชมาฮาลถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระมเหสีผู้เป็นที่รักและใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของสมเด็จพระจักรองค์ที่ 5 แห่งราชวงศ์โมกุลหรือจักรพรรดิชาชะฮันที่มีให้แก่พระมเหสีของพระองค์นั่นก็คือพระนางมุมตัชมาฮาล
โอ้ถึงแล้วทัชมาฮาล โอ้ อุ้ยทุกคนสวยมากตอนนี้เราฟางย้ายมาอยู่ใกล้ๆแล้วนะคะ คือสวยแบบสวยมากแล้วตอนนี้คือทุกคนเขาแบบถ่ายรูปกันเนาะเราฟางก็มาตะเล็ดแต่อยู่ตรงนี้ คือแบบโอ้ยเฟรมดีเวอร์ทุกคนคะทุกคนเห็นตรงสี่เสาของทัชมาฮาลไหมตรงนั้นอะ เห็นปะตรงเนี้ยคืออันเนี้ยเรียวฟางอ่ะได้ยินมาจากเพื่อนเพื่อนบอกว่าถ้าเราดูเผินๆอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่ามันตรงใช่ไหมเหมือนแบบเสามันตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ตรงนะทุกคนมันจะมีความแบบเหมือนเอียงออกมานิดนึงเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนเพราะว่าถ้ามันเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าเกิดวิกฤตทางธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาถ้าเกิดว่าเสาถล่มอ่ะมันจะไม่ถล่มมาโดนตรงกลางทัชมาฮาลทุกคนมันจะไปถล่มออกแบบฝั่งข้างๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นที่แบบว่าที่เพื่อนเรียวฟางพูดให้ฟังนะแต่เรียวฟางก็ไม่รู้ว่าแบบเรียวฟางอธิบายถูกต้องไหมอะไรแบบเนี้ยไม่แน่ใจว่าที่แบบคือเพื่อนเป็นคนอินเดียแล้วเพื่อนก็แบบอธิบายให้ฟังเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าที่เราได้ยินมาคือมันถูกต้องตามนั้นไหมหรือว่าแบบเราอาจจะฟังภาษาอังกฤษผิดคลาดเคลื่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะถ้าใครที่แบบมาดูคลิปนี้ก็อยากให้แบบลองหาข้อมูลเสริมกันอีกทีนึงทุกคนนึกออกปะแล้วก็อย่างที่บอกที่เขาบอกว่าคือคิงอ่ะเขาแบบตัดแขนคนที่สร้างทัชมาฮาลทุกคนใช่ไหมเพราะว่าไม่อยากให้ไปสร้างทัชมาฮาลที่อื่นอีกคืออยากให้มีทัชมาฮาลแค่อันเดียวเท่านั้นแล้วเพื่อนเรียวฟังบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอันนั้นเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไม่จริงอ่ะเหมือนเขาแต่งกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นต่างชาติอ่ะหรือว่าอ่ะก็ต่างชาตินั่นแหละแบบไปหาข้อมูลหรือไปฟังมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นคนอินเดียจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงอะไร อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบเพื่อนเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองหาข้อมูลดูกันถ้าแบบว่าใครไม่ต้องเชื่อเรียวฟางพูดก็ได้ไม่ต้องเชื่อเพื่อนก็ได้ก็ลองหาข้อมูลกันดูเนี่ยทุกคนที่เรียวฟางบอกว่ามันเอียงออกอ่ะมันเอียงออกจริงเห็นปะเสาต้นแรกอ่ะทุกคนเห็นปะเนี่ยดูดีๆดูดีๆเนี่ย มันแบะออกอ่ะมันเอียงมาอย่างเงี้ย เห็นปะ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปแบบไปอยู่รอบๆมาเรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วที่นี่กว้างแบบกว้างมากแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะแต่ว่ามันต้องมีตั๋วมีบัตรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว ไปข้างในทุกคนอยากเห็นมากว่าข้างในมันมีอะไร แต่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วทุกคนดูเสาเนี่ย เสามันเอียงๆนะเอียงจริงไม่ได้แบบโกหก แต่เมื่อกี้อยู่ไกลอาจจะไม่เห็นแต่อันนี้มันเอียงมันอย่างเงี้ยทุกคนมันอย่างเงี้ยมัน แบะมันแบะออกมาอย่างเงี้ย
See, now if you look, it's not straight.
อ๋อ
It's going that side.
ใช่ใช่ not straight แล้วฝั่งนี้คือมัสยิดนะคะทุกคนฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็มัสยิดมีทั้งหมด2ฝั่งแต่ว่าเขาบอกว่าวันนี้มันเข้าไม่ได้เพราะมันปิดนะคะก็คือมัสยิดอะที่ได้ยินเพื่อนบอกมาก็คือว่าเขาอะจะปิดทุกวันศุกร์นะคะก็คือวันศุกร์อะเราจะแบบมาเข้ามัสยิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ โอ้ยร้อน แต่ว่าอากาศก็เย็นอยู่ทุกคนตอนนี้มันแบบมันมีความเย็นแต่แค่ร้อนแบบมันร้อนแดดเฉยๆ แล้วดูหน้าตอนนี้ ทุกคนตอนนี้คือมิเกลไปเอาไอ้นี่มาเป็นที่แบบสวมใส่รองเท้าเพราะว่าเราจะไม่สามารถแบบเดินใส่รองเท้าของเราเข้าไปข้างในได้เพื่อความสะอาดแหละก็คือมิเกลมาเอาฝั่งนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมัสยิดซึ่งมันฟรีทุกคน เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะสวมกันเลยนะคะก็สวมอย่างนี้สวมยังไงวะ
สวมใส่รองเท้าไปเลยจ้ะ
สวมอย่างนี้ไปเลยเนาะ
ใช
เป็นอย่างนี้เป็นการสู้ชีวิตเวอร์
่ ใช่เพราะว่ามันจะทำให้ตัวหินอ่อนมันจะไม่สะอาดเขาเลยต้องใส่ถุง
อ๋อนี่ดู
ใช่
อุ้ย อะไรเนี่ย ไปเดี๋ยวเขาอ๋อแต่ลืมบอกไปว่าข้างในมันถ่ายไม่ได้ใช่ไหมข้างในถ่ายไม่ได้ด้วยความที่คือเมื่อกี้คุยกับอมอิมบอกว่าข้างในเขาเหมือนแบบเก็บเป็นแบบสุสานของจะพูดอะไรศพของภรรยาเขาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องให้เกียรติต้อง
ใช่ ค่ะ
respect นิดนึงก็เลยเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้ถ่ายได้แค่บริเวณข้างนอกนะทุกคน
รอบๆใช่ งั้นเราไปต่อกันเลยนะ
ใช่เราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
บาย
โอ้ยสวยมาก ดูดิสวยแบบสวยมากทุกคนสวยโคตรจะสวยอ่ะ
ภายในทัชมาฮาลยังเป็นที่ฝังพระศพของพระนางมุมตัชมาฮาลและจักรพรรดิชาชะฮันอีกด้วย โดยพระศพของทั้งสองได้ตั้งอยู่คู่กัน เรื่องราวความรักนี้ได้เริ่มต้นมาจากพระเจ้าชาชะฮันกษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งราชวงศ์โมกุล ได้บังเอิญพบกับเด็กสาววัย 14 ปี ชื่อว่าออนชุนพาโนเพคุม และเกิดเป็นความรักตั้งแต่แรกพบ จนต่อมาได้มีการจัดพิธีอภิเษกสมรสขึ้น และพระราชทานพระนามใหม่ว่ามุมตัชมาฮาลแปลว่าอัญมณีแห่งปราสาท หลังจากทั้งคู่แต่งงานกันไป ทั้งคู่ก็ไม่เคยห่างกันเลย ไม่ว่าพระเจ้าชาชะฮันจะไปทรงงานที่ไหน พระนางมุมตัชมาฮาลก็จะตามไปด้วยทุกที่ อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการช่วยงานบ้านเมืองด้วย และหลังจากนั้นเป็นต้นมา พระเจ้าชาชะฮันจึงได้คิดริเริ่มที่จะสร้างอนุสรณ์สถานที่แสดงถึงความรัก โดยได้รวบรวมสถาปนิกช่างฝีมือ ผู้ออกแบบ และศิลปินชื่อดังกว่า 20,000 คน ใช้เวลาในการก่อสร้างนานเกือบ 22 ปี โดยมีมูลค่าในการก่อสร้างสูงถึง 32 ล้านรูปี
ทุกคนเห็นไหมคือมันเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยนะคะทุกคนสังเกตดีๆดูดิ โอ้ยอากาศโคตรดี เนี่ยเขาทำด้วยหินอ่อน คือสวยมาก ไม่แปลกเลยที่แบบทำไมอยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าแบบมันเย็นมาก เพราะด้วยความแบบหินอ่อนเนาะ มันทำให้เย็นด้วยอะทุกคนดูดิ ตรงเนี้ย เขาจะมีเป็นภาษาอาหรับิกด้วยนะคะทุกคน ก็คือภาษาอาหรับอะไรอย่างนี้ปะ โอ้สวยมาก โอ้
ข้างหลังนี่คือหินอ่อนหมดเลย
ถูก ทั้งไอ้นี่เลยใช่ปะ
ใช่
ทั้งมัสยิด เอ้ย <laughs> ทั้งทัชมาฮาลคือเป็นหินอ่อนหมดเลย ทุกคนถ้าเกิดว่าเรามีไกด์อะไกด์เขาก็จะแบบเขาพาแบบ ชาวต่างชาติไปดูยันหินตรงนี้เลยนะ โอ้โหเลิศมาก ก็คือทีแรกอะมิเกลอะถามอยู่ว่าอยากจะเอาไกด์ไหม เพราะว่าไกด์เขาก็จะแบบเล่าเรื่องราวประวัติต่างๆ อุ้ยมาคาร่าตกล่อง แรงมากแม่ ต่อก็คือมิเกลบอกว่าไกด์เขาก็จะแบบให้ความรู้เขาก็จะเล่าให้ฟังใช่ป่ะถึงประวัติความเป็นมา แล้วเขาก็จะอธิบายในแต่ละจุดด้วยว่าแบบแต่ละจุดตรงเนี้ยมันคืออะไรยังไงหินตรงนี้มันมีเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ทุกคนพอใน part ของไกด์อะคำศัพท์มันก็จะยากขึ้นแล้วมันก็จะสูงขึ้นแล้วอีกอย่างเขาก็จะพาเดิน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 แล้วก็จะไม่มีเวลาที่จะถ่ายรูปหรือเก็บฟุตขนาดนั้น ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีเวลาแบบถ่ายรูปหรือถ่ายอะไร แล้วก็บวกกับว่าเราก็ฟังก็ไม่ค่อยออกเนาะเพราะว่าอุมอิ่มเคยไปแบบว่าที่ที่มีไกด์แล้วอุมอิ่มก็บอกว่าคำศัพท์มันก็ยากจริง ซึ่งก็มา weight น้ำหนักดูก็ยังไม่เอาดีกว่า
แต่ว่า สนุกมากจริงๆเวลาเขาเล่าคือสนุกมาก
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ไกด์คนเมื่อกี้โคตรสนุกได้ยินเขาเล่าแล้วเขาแบบมีแบบน้ำเสียงมี acting มีอะไรแบบ ดี
แต่ว่าสำหรับนี่คือนี่ยังพอฟังเข้าใจก็เลยแบบเทใจว่ามันสนุกจริงๆ
ใช่ แต่ว่า
ถ้าทุกคนมาก็คือถ้าพอฟังภาษาอังกฤษได้คือบอกเขาก็ได้ว่าเออคำเอาคำศัพท์ง่ายๆเขาก็จะพูด ให้เราฟัง
มันก็คุ้ม แต่ว่าทีเนี้ยคือเราทำหลายอย่างด้วยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอาสักอย่างอะไรอย่างงี้ก็
ไกลแค่ประมาณตอนนั้นจ่ายไป250โลเองซึ่งมันแค่100 กว่าบาท
100 กว่าบาทไทย
ใช่
ถูกมากทุกคน ก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครมาก็ลองดูแล้วกันว่าเราจะอ่านประวัติเองหรือว่าเราจะมาเอา feel หรือเราจะอยากมาฟังประวัติความเป็นมาแบบจ้างไกด์อะไรอย่างนี้
Looks like it has fold in between. It's like that.
เราก็มีไกด์ของเรา
เออแล้วก็
<laughs> ไกด์มิเกล
Straight. Everything is straight.
But they put in like this.
This is all gold.
อ๋
This is all gold, but now they paint.
อ
This is all gold.
อ๋อ
It was all gold.
It was now it's gold or not?
Yeah, now it's not gold. Just paint because they take.
อันนี้คือ paint ใช่ป่ะเขา paint ใหม่เหรอ
คือเขามิเกลอธิบายว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเคยเป็นทองทั้งหมดเลยและทีเนี้ยตอนที่ยุโรปเข้ากลับเข้ามา
อ๋อ
มายึดครองที่อินเดียใช่ไหมเขาเอาทุกอย่างออกไปหมดเลยก็คือทุกอย่างที่เป็นเงินหรือเพชรที่มันตามอันเนี้ยมันจะมีเพชรด้วยนะคือเขาเอาไปหมดเลย
อ๋อ อ๋อ คือแสดงว่าสมัยก่อนอันนี้คือเป็นทองที่ไอ้นี่จริงๆเหรอ
ใช่เป็นทองจริงๆเลย
โห ก็คือเป็นทองทองทองอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ใช่เป็นทองแล้วก็แบบว่ามีบางจุดก็จะมีแบบว่ามีกลมๆใช่ไหมก็คือเพชรฝังแต่ว่าตอนเนี้ยคือยุโรปเอากลับ
อุ้ย อ๋อ เอาไปหมดแล้วเขาก็เลยเป็นทาสีแทนอุ้ยเลิศอ่ะ
ประเทศไปหมด ใช่
ทุกคนคือรวยมาก คือรวยจริง คือแบบอันเนี้ยน่าจะเป็นเพชรใช่ปะคือคนเรามันจะเอาเพชรมาติดประดับอย่างนี้ ทั้งไอ้นี่จริงเหรอ โคตรจะโหดอะทุกคน แล้วแบบไม่ใช่เล็กๆเลยทุกคนดูดิ โอ้โห แล้วคิดดูเพชรกับทองติด เนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าเรามีคนที่เขารู้ประวัติหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มความแบบทึ่งอึ้ง Amazing ของสถานที่นั้นๆมากขึ้นทุกคน
อันนี้มิเกลบอกว่าอันนี้คือมันเป็นแผ่นหินอ่อนทั้งแผ่นเลยแล้วเขาก็มาแกะสลักด้วยมือ
โอ้
แล้วย้อนไปประมาณพันปี ที่แล้วอ่ะแล้วเขาทำ
โอ้ ทำยังไงวะเนาะ สวยมาก แล้วถามหน่อยดิ ไอ้ทองทองอันเนี้ย มันก็คือทองเหมือนกันใช่ปะถ้าของจริง
แต่ตอนนี้เขาเพ้นเปลี่ยนเป็นเพชรหมดแล้ว
อุ้ย โหดมาก
ทุกคนต้องมาสักครั้งในชีวิต
ใช่ เพราะว่ามาแล้วมันก็ว้าว พอรู้ประวัติยิ่งว้าว ตอนไม่รู้ก็เออ ก็มันก็สวยดีว้าว แต่พอรู้ปุ๊บ โอ้โห ทุกอย่างว้าวไปหมด อ่ะ แล้วต่อไปคือเราจะเข้าไปข้างในจริงๆแล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาแล้วค่อยมาพูดให้ฟังอีกทีแล้วกันว่าข้างในมันเป็นประมาณไหนมีอะไร ก็เดี๋ยวมาบรรยายข้างนอกก็แล้วกัน เพราะว่าห้ามถ่าย ตอนนี้เข้าไปจริงๆแล้วไม่โกหกแล้ว คือโกหกหลายรอบแล้วว่าจะเข้า โอเค เข้าไปแล้วนะคะทุกคน
Exact same size they cut and fix inside. First they make the design, flower and leaves.
ออกมาแล้วทุกคนออกมาจากตรงนี้นะคะ ข้างในก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทุกคน แต่มันสวยเข้าไปแบบสวย แต่ว่าไม่ได้มีอะไร ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นพวกทางเรื่องประวัติศาสตร์มากกว่า แต่แบบเรียวฟางอ่ะคิดไว้ว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้มาอีกเรียวฟางจะมาแล้วครั้งหน้าเรียวฟางจะจ้างไกด์เพราะว่ามันดูน่าสนใจมากแบบประวัติอะไรอย่างเงี้ยต้องมาซ้ำทุกคนทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยมันคือทัชมาฮาล อ่ะแล้วนี่จะให้ดูฝั่งตรงข้ามตรงนั้น ฝั่งตรงข้ามทัชมาฮาลตรงนั้นเลยทุกคนที่มันเป็นพื้นที่โล่งๆอ่ะ คือจะเล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วอ่ะกษัตริย์อ่ะเขาตั้งใจจะสร้างทัชมาฮาลเป็นแบบ Black ทัชมาฮาลทัชมาฮาลสีดำตรงข้ามกับทัชมาฮาลตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยเขาสร้างให้ภรรยาของเขา แล้วเขาอยากให้ตัวเองอ่ะอยู่ตรงข้ามกับภรรยา แต่ น่าเศร้าไม่ทันได้สร้าง เพราะว่าลูกชายของกษัตริย์อะจับกษัตริย์เข้าไปขังที่คุก เพราะว่าเขารู้สึกว่าพ่อเขาอะใช้งบแบบบานปลายมาก แค่ขนาดตรงเนี้ยทุกคน ทุกคนคิดว่ามันกี่ร้อยล้านกี่พันล้านอะแล้วถ้าแบบไปสร้างตรงนั้นอีกโอ้โหทะลุแบบ ลูกเขาก็เลยแบบจับพ่อเข้าคุกเลย แล้วคือกษัตริย์อะก็คือเสียชีวิตในคุกเลย ก็คือไม่ได้ออกมาเลยนะทุกคน เพราะว่าจะบอกอย่างนี้ในสมัยก่อนอะลูกชายอะสามารถแบบ kill สามารถฆ่าพ่อของตัวเองได้ เพราะว่าตัวเองอะอยากจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนพ่อสมัยก่อนนะมันทำได้ และด้วยความที่แบบว่าพ่อเขาอะคือแก่มากอายุเยอะมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยน่าจะง่าย ก็ประมาณนี้ประวัติที่ได้ยินมานะทุกคน ส่วนตรงนั้นทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแม่น้ำ แล้วทีเนี้ยช่วงเนี้ยน้ำมันสำหรับตอนเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำมันน้อย ถ้าสมัยก่อนนะน้ำมันจะเยอะแล้วมันสวยมากเราสามารถแบบจองเรือประมาณ500รูเพื่อแบบไปล่องตรงนั้นไปถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือ น้ำมันแบบเรียวฟางไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่ช่วงนี้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย นี่ทุกคนเห็นฝั่งนู้นปะฝั่งนู้นคือเมื่อวานที่เราฟังไปนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟอร์ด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 อักราอะไรสักอย่างเนี่ยตรงนั้นอ่ะโอ้ทุกคนลงมาแล้วนี่เป็นจุดที่แบบ เราทิ้งตรงนี้ได้เลยใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวเขาจะเก็บ
ทิ้งที่อ๋อแต่เขาก็ไม่ได้ทิ้งเนาะเขาก็น่าจะเอามาเหมือน รี
อันที่เป็นผ้าคือ reuse
แต่กระดาษนี้ไม่ reuse เออ โอ้ย
แล้วเราก็ต้องทำเหมือนเขา
<laughs> อึบ ก็ดีถือว่าดีอยู่ มีจุดอะไรอย่างงี้ชัดเจน นี้เราก็move มาอีกที่หนึ่งนะคะ เขาเรียกว่ามอสใช่ไหม
มอส
มอสสวยมากทุกคนเห็นปะ
This video say hi.
You can action like this. อันนี้คือ กำลังเริ่มแล้วเริ่มมาละเออเริ่มมาละเริ่มมาโอเคโอเค